สำบายดีพี่น้อง ทีมงานเฮา จอ แผนกจอยังบ่ทันได้แล้วพี่น้อง แผนกจอ ทีมงานแผนกจอยังไม่เสร็จพี่น้อง แต่ว่าถือว่าเร็วอยู่เด้พี่น้อง ถือว่าเร็ว ถือว่าเร็วมาก เร็วเด้พี่น้อง บ่แม่นเร็ว <laughs> เร็ว เร็วมาก ถือว่าเร็วคัก ไวคัก ทีมประดับทีมฟ้อนหนาพี่น้อง สาดก็มาแล้วตัวนี้พี่น้อง แม่มาปูสาด ห่วย ฮะ
ตามนั่น
มันอยู่รถมีบ่
บ่มีแม่
แม่ก็บ่เห็นเด้
351 เข้าแม่ แม่ มันมีอีหลีหกตัวนั่น
เออ
ที่ผมฝันว่า 351 ที่ว่ามาบอกว่าถือ
มันอยู่ต้นนาติบัดนี้ มันอยู่ไสบัดนี้
มันอยู่กลาง
อยู่กลาง
โอ้ย
แต่เสียดายว่าติ
เสียดายนะแม่
ไปอยู่ มันไปอยู่กลางติ แม่มา
ฝันอย่างดี ฝันแม่นอยู่เด้ แต่ว่าครับ
คือไรไม่ได้ฝันแม่นน่ะไหน
ก็ถือกันแม่
บอกตัวหัวไม่เนาะ
แม่ มีแม่อยู่บ้านนี่บ่แม่
จ้า อยู่ตลาดนั่นล่ะ
อ๋อ
จ้า อยู่บ้านนี่ลูก
มานำหมอลำนี่แม่
เนี่ย
จ้า
อีหลานเป็นแม่หมอลำเตะ ลูกหมอลำ
เป็นแม่หมอลำ
จ้า จ้า จ้า
จ้า บัตรจักบาทแม่มื้อนี้
บัตรละ 100 ว่าซั่นดี
อ๋อ บัตรละ 100
พวกแม่อันลูกชายซื้อมาให้จากกรุงเทพฯ เอาเงินมาซื้อ 40 ใบพุ่นน่ะ
ป๊าด
ซื้อแจกคน
โอ้ย สุดยอดเลยแม่ ลูกชายอีแม่สุดยอดเลย
ลูกชายแม่สุดยอด
จ้า
ซื้อแล้วที่
ย่านต่างๆ นี่ล่ะเนาะแม่เนาะ โอ้ย
บ่ตกหรอก
ยังว่า
ขาดแม่มันขังยังนู่น
นั่นล่ะแม่ อย่าให้มันตกเด้อแม่เด้อ <laughs> โอ้ย พี่น้อง มันมาแล้ว <laughs> นี่ตน
มันมา
นี่ตนถ้าเป็นแผนกขนนี่แล้ว ลำบาก เออ ยายหยุด ยายหยุด อยู่นี่ กุญแจอยู่นี่ เอ้ย หมอลำก็มีโดม อยู่ดีๆ พี่น้อง มีโดม สวัสดีค่ะ
ไปหาหยังยำก่อน
ไปไหนกันเนี่ย
เบาหวานขึ้น
เบาหวานขึ้น
ไปเซเว่นเหรอ
ที่ไม่อยู่
ร้านค้า
ที่ย่างไปนี่แหละ หาเบิ่งเอา
ร้านค้าก็หลาย
เพราะว่าข้างหน้า ชิ้นหมึก ชิ้นหมึก ตำชิ้นหมึก ตำชิ้นหมึก
ลูกชิ้นลูกหยังวะ
ชิ้นหมึกไก่ทอด โอ้ ตายแล้ว
ไปตามหาแนวกินเบาหวานขึ้น
แม่นวล เอาไป
สังกะสีพี่น้อง รถสังกะสี แต่ยังบ่ทันได้แล้ว ทีมงานพ่อแต้ม สังกะสี สนามดีแฮงพี่น้อง สุดยอดเลย หลวงพ่อเพิ่นได้ฮอมาลงนี่เนาะพี่น้อง สนามกว้างขวาง <laughs> มาพ้ออยู่นี่อีกแล้ว ฮะ
พึก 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 อย่ามานะ มื้อนี้อย่ามานะ พึก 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 พึก
เอาให้เพิ่นแล้วบ่
ยัง
ก็เอาให้เพิ่น ไป
พึก
ว้าย ป้ากะดีอ่ำ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง